สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับ คลิปนี้นะครับเล้งก็จะมาแนะนำนะครับการเก็บรักษากระเป๋าของเล้งเนาะว่าเก็บยังไงมีวิธีอะไรบ้างมี trick อะไรแบบว่ามาแนะนำก็จะมาในคลิปนี้นะครับเพราะว่าเล้งก็ได้อุปกรณ์ชิ้นใหม่มาเหมือนกันแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราใช้อะเราซื้อมาใช้เสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มันตอบโจทย์มากๆอะไรเงี้ยกับการแบบว่าเก็บรักษาทรงกระเป๋าของเราอะไรเงี้ยนะครับเพราะจริงๆแล้วว่าเดี๋ยวนี้กระเป๋าแต่ละใบมันก็ราคามันก็ไม่ใช่เล่นๆเนาะราคามันค่อนข้างที่จะสูง เราก็แบบเหมือนที่เล้งพูดทุกคลิปว่า เราจ่ายเงินไปแต่ละบาทอะเราก็อยากจะได้แบบว่ากระเป๋าที่แบบใช้กับเราไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งเราเบื่อหรือวันหนึ่งเราแบบว่าจำเป็นจะต้องแบบขายหรือแบบอยากจะเปลี่ยนใบหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้กระเป๋าเราอยู่ในสภาพที่ดีถูกไหมล่ะ good condition มันก็จะได้ราคาที่ดีเนาะแล้วเราจะเก็บยังไงล่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะครับ ใบแรกนะครับที่เอามาให้ชมกันเนอะแล้วก็จะเอามาให้ดูเนอะว่าเล้งเก็บรักษายังไงเนี่ยก็คือน้อง Birkin นะครับใบนี้ก็คือเป็น Birkin25 นะครับตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็นหนังโทโกอ่ะมันก็แน่นอนมันก็จะมีความเป็นหนังเป็นธรรมชาติของมันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเราใช้เป็นนานๆเนี่ย ทรงมันก็อาจจะทลายได้บ้างอะไรเงี้ยแต่โอเคแน่นอนไอ้ตัว 25 เนี่ยนะครับจากประสบการณ์อ่ะมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าทรงอาจจะไม่ได้ทลายมากมายเนาะด้วยความที่ตัวน้องอ่ะไซส์มันไม่ได้ใหญ่แล้วก็น้ำหนักมันจะค่อนข้างที่จะเบาอยู่ แต่ถ้าไซส์ 30 35 เนี่ยแน่นอนคือทรงมันจะมีความทลายเลยนะครับบางทีมันก็จะแบบว่าตรงขอบตรงนี้มันก็จะย้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็แล้วแต่คนชอบด้วยบางคนอาจจะชอบความเป็นแบบอุ้ยธรรมชาติย้วยๆความแบบว่าวินเทจวินใจอะไรเงี้ยก็อาจจะปล่อยให้มันแบบว่าปล่อยไหลเลยนะครับแต่อย่างเล้งก็ยังรู้สึกว่าเราชอบกระเป๋าที่มันยังเป็นทรงอยู่อะไรเงี้ยไม่อยากให้มันแบบว่าทรงมันทลายไปมากไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยจะต้องใช้แบบว่าตัวช่วยไงโดยการที่จะให้มันอยู่ยั้งยืนยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบ everlasting กับเราไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค ก็พยายามหาวิธีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนอะเล้งจะใช้พวก bubble ใช่ปะใช้พวกกระดาษแบบว่ากระดาษพวกทิชชู่ต่างๆอะไรเงี้ยมายัดในกระเป๋าให้มันเป็นทรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เล้งก็จะมีตัวนี้ อ่ะที่สั่งมาคือมันดีมากก็คือตัว Pillow แบบนี้นะครับทางแบรนด์เนี่ยนะครับของอันนี้ของแบรนด์ Sorganize นะครับคือทางแบรนด์อ่ะเขาก็จะทำมาเป็นแบบอย่างนี้เลยเห็นปะมันจะมีมุมข้างๆมุมข้างล่างจะเป็นตัวเหมือนสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยคือดีมากๆอ่ะบางทีแล้วอ่ะตามมุมตามขอบที่เรายัดพวก bubble อะไรไปมันอาจจะไม่ได้เข้าตรงมุมตรงขอบไงนะครับแล้วบางทีแล้วอ่ะไอ้พวกกระดาษหรือพวก bubble หรือบางทีแล้วมันจะมี มุมแหลมๆอ่ะมันก็จะไปขูดกระเป๋าเราได้เว้ยซึ่งเล้งอ่ะเคยขูดเล้งก็เลยงงว่ามันทำไมมันขูดเป็นรอยมันจะอ๋อ เพิ่งบางอ้อว่าบางทีแล้วไอ้พวกทิชชู่พวกกระดาษหรือพวก bubble ที่เล้งอ่ะยัดไปบางทีอ่ะมันบางทีมันก็จะไปแบบระคายเคืองกับในกระเป๋าเราได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือผิวสัมผัสอ่ะมันนุ่มมัน soft มากยัดขึ้นยัดลงดึงเข้าดึงออกอ่ะคือมันไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันดีไซน์ออกมาได้แบบว่าเป๊ะกับตรงกระเป๋ามากเพราะว่าในทางแบรนด์ Sorganize อ่ะ เขาก็จะตัดให้เฉพาะในแต่ละรุ่นแต่ละใบเลยอะไรเงี้ยอ่ะโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ a must เลยที่ทุกคนจะต้องมี ก็คือ Insertbag เพราะว่ามันดีจริงๆหนึ่งมันช่วยในเรื่องของการจัดระเบียบระบบของเราในกระเป๋ามากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นปะมันก็จะมีช่องเล็กช่องน้อยต่างๆ ที่จัดระบบให้เรานะครับแล้วก็ป้องกันการเลอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะบางทีเรามันเหตุมันเกิดไม่คาดฝันจริงๆอ่ะบางทีเราอาจจะแบบ อ่ะใส่ลิปสติกคุณผู้หญิงอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะหกลงมาโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่ป่ะแป้งพับอย่างเงี้ยหรืออย่างของเล้งอาจจะแบบปัญหาที่ชอบเกิดก็จะเป็นพวกแบบยาหมองยาดมยาหม่องอะไรของเล้งบางทีมันก็จะแบบอุ๊ย leak ออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับน่ะมันก็จะช่วยเราได้ในระดับที่ดีมากๆเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็ของ Sorganize หมดเลยนะครับคือเล้งใช้อยู่แบรนด์เดียวนะครับย้ำอีกทีเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบเขาใช้วัตถุดิบที่ดีมากๆอ่ะแล้วก็น้ำหนักเบา แล้วก็คุณภาพมันดีจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตัดเป๊ะมากๆในแต่ละรุ่นอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็คือชอบมากอ่ะเนี่ยปุ๊บเราก็ยัดใส่เข้าไปแบบนี้เนี่ย จบเห็นป่ะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้พอดีเป๊ะเลยอย่างเงี้ยนะครับทรงมันก็จะไม่ทลายทรงมันก็จะแบบอยู่สวยอยู่ทนอยู่นานแบบนี้เลยอะไรเงี้ยเพราะเราก็อยากให้มันอยู่กับแบบกับเราไปนานๆอ่ะ everlasting จริงๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ากระเป๋าแต่ละใบเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ถูกอ่ะใช่ป่ะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าราคามันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พวกคือเล้งก็แนะนำแบบ เกือบทุกใบที่เรามีแหละแต่ที่แบบว่า especially จริงๆเลยอ่ะที่อยากจะต้องให้มีพวกตระกูลของ Hermes อะ BKC อ่ะซื้อไปเลยนะครับไอตัวเนี้ยมันจะได้ป้องแบบทำให้ทรงเราแบบอยู่ทนอยู่นานใช่ป่ะแล้วก็พวกอ่ะ Chanel Classic ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถทำให้ได้หมดเลยนะเออเล้งเห็นภาพอยู่ Chanel Classic ก็มีลูกค้าเขาซื้อไปเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าส่วนใหญ่อะทุกคนที่ใช้พวก Hermes อะ คือต้องซื้อมันดีจริงๆเนี่ยจนเล้งอ่ะก็คือไปตัดให้อีกไอตัวของไอใบ Birkin 35เนี่ย เห็นป่ะชอบแค่ไหนคือมันดีมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เนี่ย เราก็เลยตัดไปเรื่อยเลยตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะเนี่ยจะสั่งไอตัว Kelly ด้วยแล้วก็จะสั่ง Toolbox อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอรู้สึกว่าเฮ้อมันดีจริงๆว่ะพอลองใช้แล้วแบบ เนี่ย ดีมาก นะครับแล้วก็นุ่มแล้วก็ยัดลงไปมันก็เป็นทรงเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะแล้วก็ พวกเนี้ยก็จะเป็น insert หมดเลยเนี่ยอันนี้เพิ่งสั่งมาใหม่เห็นปะ นี่คือเป็น insert ทั้งหมดของแบรนด์ Sorganize หมดเลยอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะจริงๆมันมีอีกส่วนหนึ่งด้วยอยู่บ้านที่อเมริกาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ใส่ Kelly อันนี้ใส่ Louis Vuitton อันนี้ก็ใส่ Birkin ใช่ปะส่วนอันนี้ก็เพิ่งสั่งมาล่าสุดป่ะ สั่งมาล่าสุดเลยอันนี้ก็คือใส่ตัวไอตัวคลิปอ25ที่เล้งเพิ่งซื้อนี่จ้าอ่ะ แล้วก็ชิ้นต่อมาเนี่ยก็คือเนี้ยแหละไอตัวinsert นะครับเห็นปะมันก็จะมีช่องต่างๆเห็นปะช่องเอยใดเห็นไหมเนี่ยเป็นชอบมากแล้วดี แล้วใส่ง่ายเห็นปะเนี่ย ปึ๊บ จบแล้วเขาคือตัดมาให้มันแบบพอดีกับกระเป๋าเล้งแบบพอดีเป๊ะเลยเนี่ยดูดิ ดูดิเห็นปะ เห็นปะครับ เล้งเลยชอบมากมันเป็นแบรนด์ที่แบบ คือเป๊ะมากๆอ่ะเขาค่อนข้างที่จะตัดออกมาได้เป๊ะแบบเป๊ะเลยเห็นปะเนี่ยเราเล้งก็เลยเลือกสีนี้น่าจะชื่อสี Claire นะถ้าเล้งจำไม่ชื่อสีไม่ผิดนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวกระเป๋าเล้งข้างในมันเป็นสีดำหมดใช่ป่ะบุสีดำปุ๊บอะเวลาจะมองของอะมันมองลำบากคือถ้าเกิดคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยนะครับที่ซื้อกระเป๋าแล้วข้างในมัน interior มันเป็นสีดำอะคือจริงๆแล้วอะควรที่จะซื้อพวก insert ที่เป็นสีอ่อนมันจะช่วยทำให้กระเป๋าเราข้างในอะหาของง่ายจ้าเนี่ย ของเล้งเล้งก็เลยตัดเป็นสีแบบสี Claire แหละ สี clay หรือ clay มั้งไม่ใช่ Claire clay นะครับรู้สึก clay C L A Y มั้ง นะครับ เนี่ยก็คือตัดสีนี้มาใช่ปะเราก็เลยรู้สึกว่ามันจะหยิบของง่ายมันจะเห็นเนี่ยมันจะเห็นเลยเอาอะไรดีวะเอาอะไรลองใส่ อ่ะนี่อยู่ใกล้ๆเห็นปะปึ๊บมันก็จะแบบโดดเด้งออกมาเห็นไหมครับเนาะอันนี้ example เล้งก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำจริงๆสำหรับใครที่มีกระเป๋าสีดำแล้วแบบภายในเป็นสีดำอ่ะก็ควรตัดพวก insert ที่มันเป็นสีอ่อนนะครับเนี่ยนะ แล้วมันทำให้กระเป๋าเราเป็นทรงมากกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้กระเป๋าเราเป็นทรงอยู่ทรงด้วยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นปะ ดีงามมากควรนะครับควรเลยควรเลยและนี่ก็เป็นชั้นวางกระเป๋านะครับที่เอาให้ทุกคนได้ชมกันดูนะครับว่าเก็บประมาณนี้เนาะก็อย่างที่เป็นใบพวก canvas ใบที่เป็นหนังนะครับเหมือนที่เล้งบอกเนาะว่าเล้งจะไม่ได้ใส่ในถุงผ้านะครับเราก็จะให้น้องได้รับอากาศในกล่องเนี่ยจะไม่ใส่เลยนะครับอ่ะส่วนน้อง Birkin อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเล้งก็จะเอาตัว pillow เนี่ยของทาง Sorganize เนี่ยมาใส่แบบนี้เพื่อให้ทรงอ่ะมันเป็นทรงไม่ทลายนะครับเราก็จะได้แบบว่าอยู่เป็นทรงสวยแบบเนี้ยนานๆเลยนะครับ
เมื่อกี้นะครับก็เป็นภาพตัว insert นะครับของไอตัวชั้นวางกระเป๋าของเล้งนะครับว่าเราจัดเก็บยังไงเนาะจริงๆแล้วเล้งกับคุณอะตอมอ่ะเราจะไม่เก็บกระเป๋าในกล่องเลยเป็นข้อห้ามของเล้งเลยว่าเล้งจะไม่เก็บกระเป๋าในกล่องเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะบางทีแล้วอ่ะเราเก็บไปปุ๊บอ่ะ เราเก็บไม่ดีสายเสยอะไรเงี้ยมันก็จะทับพังบางทีอุณหภูมิมันก็จะไม่ค่อยดีบางทีกระเป๋าขึ้นมามันก็จะเป็นราได้อะไรเงี้ยนะครับสำหรับตามสภาพอากาศเนาะอ่ะโอเคเราก็จะเก็บกระเป๋าออกมาข้างนอกเลยแล้วจะไม่ใส่ถุงด้วยนะครับคือรุ่นที่จะใส่ถุงผ้าเนี่ยจะต้องเป็นกระเป๋าที่เป็นผ้าเพราะป้องกันฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใส่ถุงผ้าของเขาอะคลุมไปแต่ถ้าเกิดเป็นพวกหนังเนี่ยจะไม่ได้ใส่นะครับแล้วเราก็จะปัดเอาไม้ปัดขนไก่ปัดเอาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนถ้าเป็นกระเป๋าพวกหนังสีขาวเนี่ยเล้งจะเอาซิปล็อกใส่เพื่อไม่ให้ไล่อากาศออกไม่ให้มันโดนอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หลีกเลี่ยงอากาศมันจะได้ไม่ turn yellow นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ยังไงแบบว่า คือมาแนะนำการเก็บรักษาแล้วก็อยากจะแนะนำจริงๆให้ทุกคนนะรณรงค์เลยก็ว่าได้นะครับให้ทุกคนมี Insertbag ให้กระเป๋าที่คุณรักทุกๆใบเลยนะครับแล้วก็ตัว Pillow ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับใครที่ไม่อยากให้กระเป๋าคุณเนี่ยทรงเสียก็ควรที่จะต้องมีด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะติดตามไปช้อปปิ้งได้นะคะที่แบรนด์ Sorganize เดี๋ยวขึ้นให้อีกหนึ่งรอบตรงนี้นะจ๊ะก็ตามไปได้นะครับแล้วก็แคปไปนะครับก็บอกว่ามาจากเล้งก็จะได้ลดประมาณ 10% นะถ้าเล้งจะไม่ 10% แหละ10% สำหรับรุ่นที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แบบว่าตัดใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ลดนะแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เขามีอยู่แล้วเป็นใบที่เขามีแบบว่าแบบอยู่แล้วอ่ะก็จะลดให้ 10% บอกว่ามาจากเล้ง Asanil นะจ๊ะอ่ะโอเคยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย